ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ ครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับทั้ง พี่น้องประเทศไทยและพี่น้องสปปลาวนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกล ครับเมื่อนี้ผม พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกา มาเบิ่งความคืบหน้าในการ ปูกระเบื้องของช่างวิโรจน์นะครับ มาให้กำลังใจ ช่างวิโรจน์พาเพลิน ในการปูกระเบื้องทำครัวให้บ่าวนิพนธ์คำตะกา เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศในการทำงานนะครับ ท่านผู้ชมครับ
แบ่งให้ผมกูหลายนะ
โอ้เสียโรจน์วันนี้แก้เสือใส่เลยตัวนี่
เออ
โอ้เป็นอะไร
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อนี้อยู่กันครบเลยครับ ครบทีมเลย นะครับนี่คือภาพบรรยากาศ
ครบที่ไหนไม่ครบเลย
ในการ
อย่าเพิ่งเหยียบยายอย่าเพิ่งเหยียบ ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค กำลังก้าวยังไม่เหยียบ นี่ครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศในการปูกระเบื้อง ของ ห้องครัวของบริพลคำตะกานะครับ
อย่าทางนี้ได้ทางนั้นเพิ่งปูพี่ตี้
โอเค นี่นะครับภาพบรรยากาศตอนนี้พลก็อยู่ครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
แม่ปิ่นน้องทีเอลน้องเอลทีก็อยู่นะครับ มาให้กำลังใจบริพลคำตะกา
พี่ตี้ ไปเลย
คือสีแล้วเนาะทางชาโลเนาะมื้อนี้เนาะปูกระเบื้อง
เอ่ อ
ใส่ ปกตินี่ใส่เสื้อทำงานนะครับมื้อนี้แก้เสื้อลุยเลยครับช่างโลด ย่านบ่แล้วนะครับ
เอาละ เปิดพัดลมให้หน่อย ตั้งโดดเป็นสร้างเลย
มาคนเดียวมื้อนี้
มาคนเดียวครับ
โอ้มาคนเดียว ใครไปลงมือมื้อนี้
นิพนธ์
กรรมกรได้ไหม
บอนิพนธ์ไปลงมือ
สมปูนได้ไหมเนี่ย
บอนิพนธ์มีหน้าที่ผสมปูนเนาะ
สมปูนเบิดมือครับมื่อนี่
โอ้ ครับนี่คือภาพบรรยากาศในการทำงานนะครับ
ปูนช่วยกัน จะได้เสร็จไวๆ
ปูกระเบื้องนะครับรู้สึกว่าเป็นกว้างๆขึ้นจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นหมองนั่งกินเขาเป็นลาน เป็น หมองนั่งกินเขา หมองพักผ่อนหย่อนใจ นะครับด้านในก็สิเป็นห้องครัวหมอง ที่เก็บสิ่งเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่
เอินกับ
ช่างโลดได้
เอินกับเทซิ่งครับมื่อนี้ปูกระเบื้อง
ก่อ อิฐไว้เรียบร้อย
นี่ปูกระเบื้องมือกระเทศซิ่ง
ครับ
โอ้ใส่เสื้อแล้วนะ
โอ้ใส่เสื้อแล้วเลยนี่
เสื้อมาแล้ว
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วตำรวจใส่เสือเลยครับ <laughs>
เออ
ใส่เสือแล้วครับ
ไทยไทยกันว่าใส่เสื้อไหนนะ
ฝีมือนี่บ่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับฝีมือช่างโรจน์ในการปูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาลองเอาเหรียญกิ่งลองเบิ่งนะครับว่า มันลื่นบ่นะครับ ถ้าว่าเหรียญต่ำก็คือแสดงว่าต้องแก้ไขฝีมือใหม่
แม่น
นะครับ น้องแอลที่กำลังอมมืออยู่นะครับ เมื่อวานเพิ่นพากันไปเที่ยวอุดร สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงที่แอลเมื่อวานเนี่ยไปกินพิซซ่าแซ่บปะ
กีฬาอย่าไปเหยียบตัวนั้นนะลูก
ข้างในอย่าเขาเหยียบเด้อ
ข้างในอย่าพาเหยียบเด้อ
เหยียบแล้วเห็นว่ามันลงแล้วนะออกมาเร็ว
เหยียบข้างนอกเหยียบข้างนอก
มันบ่มันเหยียบแล้วอัน
ยังบ่ทันเหยียบเหยียบข้างนอก
ฮะ เหยียบแล้วนั่น มาเลยมาเลยยังนะปูหลวดได้ปูไหม
มาตัวนั้นลงแล้วนะมาเลย
ครับกำลังทำการ
บอกมาบอกออกมาออกมา
ก่อสร้างนะครับทำการปูกระเบื้อง
บะอย่างนั้น
ภาพบรรยากาศก็จะเป็นจังซี่แหละครับ
โอเค อย่าพาไปเหยียบเด้อ
กลับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งความเคลื่อนไหวนะครับ
อย่าพาไปเหยียบเด้อข้างในนะเข้าใจปะ
ความเคลื่อนไหว นี่ ฝีมือปูกระเบื้องนะครับ
แล้วเก็บ แปดสิบเจ็ด
บอนิพนธ์เป็นคนผสมปูน คาดว่าสิแล้วภายในมื้อนี้นะครับในการปูกระเบื้องปืนเทซิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เขามาชม ทุกคลิปนะครับทุกเม่นทุก ไลค์ทุก คนที่เขามากดติดตาม
โอ้มือแรงที่ไหนเมียบีบบีบเอาให้แล้วบ่ได้เอาให้มาเลย
ผสมปูนปวดแอลบ่
อืม
โอ
กรร้มกร ผมปูนมัดมือได้มั้ยเนี่ย
ในการเลย
มานั่งต้องบีบแอลแล้วมือแรง
<laughs>
บีบแอลได้ครับพี่แอล
มือขึ้นนี่มาหอจะทุ่มนี่ฮอน
ประมาณสามทุ่ม
ฮอดโอ้ดึกเหมือนกันเนาะ
สามทุ่ม
โอ้
ชั่วโมงสองสองชั่วโมงกว่า
อื ม
ขับรถ ร้อย ร้อยสี่สิบกิโล
ร้อยสี่สิบกิโลบ่
ไปกลับมาสองร้อยแปดสิบครับ
ไอ้
ถือว่าบ่ไกลครับถือว่าบ่ไกลครับ
บ่ไกลเนาะ
บ้านเรากับถนนดีอะ
เขาทำกันตรงไหนไอ้บัตรพาสปอร์ตนี่
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลบ่ที่เดียวบ่หรือว่า
ชั้นชั้นสามเซ็นทรัลครับ
อ๋อ ถ้าใครจะ
อุดรขอนแก่น หนองคายอุบล
อืม
อีสานน่าจะมีประมาณนี้
มันอุดรมันมันมีกี่ที่ที่ทำที่เดียวเนี่ยบ่
ที่เดียว ครับ
เอาแต่ก่อนมันมีที่ของมันไม่ใช่เหรอ
แต่ก่อนทำอยู่ศาลากลาง
อ๋อทีนี้
ตอนผมพาเที่ยวทำเด็กๆอยู่ศาลากลาง
อ๋อ
ตอนนี้ย้ายแล้ว
ย้ายมาเป็นเซ็นทรัล
เซ็นทรัลครับ
ชั้นสาม
แม่นครับ
อ๋อ ครับครับ
เซ็นทรัลชั้นสามไปก็ไม่ได้เฮ็ดดอกเรื่องเอกสาร
เมื่อวานนี้ผ้า <laughs> <laughs> เมื่อวานนี้พาน้อง แอล ที ไปทำพาสปอร์ตนะครับ
ลืมเอกสารครับเอกสารไม่ครบ
วันนี้ต้องได้นัดไหมบอกว่าที่นี่
ต้องจองคิวใหม่ครับไป
โอ้จองคิวใหม่ ใครที่จะไปทำเนี่ยต้องจองคิว
<coughs> ต้องลงในระบบอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
โอ
walk in ก็ได้
้
มันรับวันละประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อยคิวเนี่ยแต่ต้องไปแต่เช้าเลยครับ
โอ้ โอ้
ต้องไปต้องไปต้อง
ไม่ต้องจองแต่ว่าต้องไปแต่เช้า
จองเอาช่วยที่สุดคือเลาะจองระบบอินเทอร์เน็ตอะ
อื
อยู่ใน
ม
กระทรวงการต่างประเทศเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ
อื ม ครับ
กรมศุลกากรครับเอ้ยบ่แม่น
อ๋อ
กรมการกงสุล
อืม
เดี๋ยวเอาเว็บให้ เอาเว็บให้นะ ถ้าพี่น้องอยากไปเฮ็ด
เออเอาเว็บให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่เว็บนี้เลย
เผื่อพี่น้องเราอยากจะไปทำนะครับ
ลงทะเบียนขอหนังสือเดินทางนี่ กรมการกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับครับ
เอาไปเลยครับลงทะเบียน
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพี่น้องอยากไปต่างประเทศอยากไปเฮ็ดพาสปอร์ต
แต่แต่แต่ถ้าอยู่ไอ้ แจ้งวัฒนะ ศูนย์ราชการกับ walk in เลยละเพราะมันใหญ่
อ๋อ
แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมันมันไม่ต้องจองก็ได้มั้งมันมันเข้าไปเลยเข้าไปทำเลย
เจ้าที่เขาพร้อม ครับ ครับ
เราไปเช้าๆหน่อย
ถ้าพี่น้องอยู่สกลนครอยู่อุดรธานีนี่ก็ต้อง จองคิวเนาะจังเร็วจังเร็วเนาะ
อีสานเหนือมีอยู่มีอยู่แค่
ลืมเข้าไป
มีแค่เพื่อนนะ
เพื่อนอุ้มไหม
มีแค่หนองคายครับอุดรครับ อีสานเหนือ
อืม
แล้วก็ขอนแก่น
อืม
หม่องหนึ่ง
โอ้
โคราช
ครับ
อุบล
ครับ
ประมาณนี้ครับเท่าที่ผมจำได้
อืมประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ พี่น้องคงสิได้เห็นในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าภาพบรรยากาศ ของห้องครัวสิออกมาเป็นแบบใดนะครับ นี่ก็คือ เป็นหน้าต่างนะครับในการ ที่ที่ส่งอุปกรณ์ออกมาด้านนอกหลังจากเฮ็ด แนวอยู่แนวกินเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเพิ่นได้เตรียม ก่ออิฐไว้เตรียมซิงค์โอ้ลงอีกแล้ว
อ่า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  เนี่ย คุณปูเลยอ่ะ
ขึ้นปูใช่ไหมเดี๋ยวสังโรจน์จะได้ มาแก้ไขใหม่เนาะ
โหลดอย่างเงี้ยเลย เนี่ยเสียปูนยังเดียวเลย
นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่างโรจน์ได้ตั้ง ขาขึ้นมาแล้วคือก่ออิฐไว้ เตรียมเฮ็ดสิ่งเทสิ่งมืออื่น นะครับ
อย่างอย่าง
มื้อนี้ช่างโลดก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดคนเดียว เพราะให้นิพนธ์ฉาบปูนผสมปูนให้ ลูกน้องเพิ่นบ่มาครับมื้อนี้ช่างโลดโหน่งหมวกแดงบ่มานะครับ
ไม่สมบูรณ์
นิพนธ์ก็ได้ผสมปูน
ช่างนงไม่สมบูรณ์
แอล ที เนี่ยเมื่อไหร่จะโตเนี่ย แอล ที เนี่ยจะได้มาช่วยงานนี่ ขาใหญ่นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้วยกินได้นะ
ครับ
กล้วยชงนะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้ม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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสือยิ้มยากเลย
โอ้เสือยิ้มยากเว้ยมื้อนี้บ่ยิ้มเว้ย
เสือยิ้มยาก
<laughs> อุปกรณ์การก่อสร้างนี่ก็ช่างวิโรจน์ไปเอาเครดิตมาก่อนนะครับ กระเบื้อง
โอ้ยบอกเป็นแต่ยังอายพี่น้องเลยว่ะ
<laughs> เพราะว่านิพนธ์บ่มีเงินเฮ็ดครัวแต่ว่าต้อง
อยู่นี่เส้นเบิร์ดครับเส้นของคาแรง
ครับ
คาแรงกับเส้นไปก่อนผ่อนใจทีหลัง
ผ่อนใจทีหลังเอาเนาะ
ทุกอย่างเป็นระบบไฟแนนซ์หมดเลยที่นี่
อ๋อ
ใช้เป็นระบบไฟแนนซ์หมดเลย
ครับ
อิฐไอ้หินกับทรายกับเส้นเนาะ
เซ็นเอาซะก่อนเนาะ
เส้นใดเนี่ยถือว่ามีเครดิตได้ครับเพราะคันบ่มีเครดิตเพิ่นบ่ให้เส้นเด้
แม่นแม่นแม่น แม่น
ถือว่าเป็นคนมีเครดิตอยู่นะครับถ้าระบบ
มีเครดิตตั้งแต่กู้ธนาคารพู้นแหล้วนิพนธ์
ถ้าระบบธนาคารเนี่ยคนคนที่ไม่มีหนี้นี่ไม่ใช่ว่าดีนะ
อืม
เพราะเป็นคนไม่มีเครดิต
<laughs> ใช่แล้ว
คนที่ไปกู้ได้นะแสดงว่าคนมีเครดิตนะ
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งกู้ได้เยอะยิ่งเครดิตดี
ใช่ใช่
แสดงว่าผมมีเครดิตผมไปเส้นนะโย
แม่นแม่น
ผ่อนใจทีหลังครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาเขาคนทุกข์เนาะเขาบ่มีเงินเราก็ต้องใช้ระบบไฟแนนซ์เนาะ
เป็นเรื่องธรรมดา ครับ ครับ
ก็จะจัดดอกเบี้ยบ่หลายดอกอันนี้ฮะบ่คือรถยนต์ดอก
อืม อืม
อ่าก็เจ้ารับจัดกันครับวัสดุก่อสร้างรับจัดได้เสียวไส้จากคิวก็จัดบวกแวตบวกภาษีนิดหน่อย
ครับ เครดิต อ่า ครับ
บวกจักเปอร์เซ็นต์นี่ละจักเปอร์เซ็นต์นึงนะรถนะสองเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วเนาะบ่หลายบ่หลายบ่หลายคันใจคันใจเร็วกับเปอร์เซ็นต์หนึ่งคันใจโดนไปตั้งแต่สองคันโดนไปอีกก็สามสี่คันคันเข่าขึ้นเล่าก็สิประมาณห้าหกไปนั่นนะ
<laughs> ตามระยะเวลาเนาะ ครับ เบิ่งฝีมือของช่างโลดครับท่านผู้ชม
อย่างมันเนี่ยแพงบ่เป็นอย่าง
นี่ฝีมือของช่างโลด
แพงบ่เป็นอย่างนะ
ในการปูกระเบื้องนะครับ
อู้กำแพงพ่อเป็นอย่าง
ผมบ่ได้พกเหรียญมานำครับ ก็เลย ว่าสิกิ้งเหรียญให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ ว่า <laughs> เหรียญนี่สามารถไหลไปตามกระเบื้องสุดอยู่บ่นะครับ ถ้าเกิดว่าตำแผ่นใดแผ่นหนึ่งถือว่าต้องแก้ไขฝีมือนะครับบ่ได้ถือเหรียญมานำ
พี่น้องว่าเงินไหลได้พี่น้องว่า
ฮะ
ทุบอะไรเฮ็ดไม่เงินไหลได้ไหม
บ่
เงินไหลไม่สิได้เส้นกันเจ้า
เขาไม่รู้เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไร
โอ้ยเงินไหลกันแล้วแล้วเนาะป่านนี้
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนี่ล่ะท่านผู้ชมเอ้ย ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็นิพนธ์ก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยนะครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนก็ต้องกู้ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เพราะว่าต้องการให้มีลูก ให้ลูกมีหม้องอยู่หม้องเซา
อืม
บ่ บ่าวนิพนธ์เป็นคนใจกว้างนะครับ คิดเผื่อผู้อื่นมาโดยตลอดนะครับ
ผมเป็นคนพี่น้องก็จะบอกว่าผมแข็ง
อืม
คำพูดผมยังแข็งแต่ผมเป็นอย่างนี้นะถ้าถ้ามันต้องต้องได้มาสัมผัสกัน
เป็นคนจริงใจเป็นคนจริงใจนะครับ เป็นคนจริงใจ
ต้องมาสัมผัสกัน
ครับ
ผมแบบปากหวานแล้วก็ตอแหลว่าเป็นน้อยไงปากหวานก้นเปรี้ยวว่าเป็น
แม่นๆๆแม่น แม่นๆๆ
ผมต้องตรงครับเว้าเมี่ยงกันกับคุยบนบนบนเหตุและผลเลย
ครับ ครับ
แล้วก็คนพูดแบบคนโผงผางคนคนจังซี่ล่ะ
ครับ นี่ล่ะคนตรง เขาเอิ้นคนตรง
กะสิเว้าแบบเว้าเท่ากับเอ้อเลาะและบ่เป็นนะนะครับ
ครับๆ
โอ้ย
เว้าเล่นเว้าหัวบ่เป็น
เว้าแบบปากหวานๆบ่เป็นบ่เป็นอีหลียอมรับครับ
อืม
แม้แต่กับเมียก็เว้าหวานบ่ได้ค่อยได้เว้าหวานเลย
อืม
เรียกว่าเว้าหวาน
เมื่อวาน เมื่อวานแห้งว่าว่าอยู่
ฮะ
อืม
เซ็นทรัลลืมของ
<laughs> บ่
เมื่อวานนี่เมียลืมของก็ถูกไปประมาณสองกันถูกเทศบ่ค่อยหวานนะครับแต่เมียก็รู้ว่าว่าเฮาฮักว่าเฮาเฮ็ดอยู่นะเฮาเฮ็ดเพื่อครอบครัว
<laughs> เออ ครับ ครับ ๆ
เฮาเฮ็ดเฮาทุ่มเทเพื่อครอบครัวนะมันบางทีบ่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยเห็นคำพูดเว้าคือจังจังซั่นจังซี่
อืม อืม
คือบางทีเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับความพูดหรอก
อืม
แม่นบ่ครับผมบ่ได้เว้าหวานผมเว้าหวานบ่เป็นอีหลีแล้วก็สร้างภาพบ่เก่งพร้อม
อืม ครับ ครับ ๆ
ทั้งๆที่ผมเฮ็ดงานนี่เกี่ยวกับการการสร้างภาพเด้จริงๆงานโซเชียลมีเดียเนี่ยเรายิ่งเราสร้างภาพหรือหาคอนเทนต์มาทำเรายิ่งใจนี่แต่เวลาสิให้เงินคนบัด
อืม อืม
stop กล้องไว้แม่งซั่นนะ
อา
เวลาจะทำความดีแน่ผัด
อืม
ปิดไว้จังซั่นนะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้คนเฮาบางทีเนี่ยมันมันมันจะมาตัดสินแค่แค่แค่เห็นเราพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกบางที
ครับ ๆ ๆ
เมื่อเห็นหน้ากันเทื่อเดียวแล้วก็ตัดสินสินเลยว่าคนนั้นบ่ดี
ครับ
ดีไม่ดีเนี่ยเขาบอกมันมีวิธีการดูอยู่แค่ไม่กี่อย่างหรอก
ครับ
หนึ่งในนั้นคือดูบุคคลที่เข้ามาหา
ครับ
ถ้าบุคคลคนนั้นน่ะไม่ดีจริงอ่ะไม่ไม่มีเพื่อนเลย
ใช่ๆๆครับๆแม่น
อันนี้นี่คือความจริงนะครับการเบิ่งคนบ่ต้องเบิ่งยากหรอก
ๆ
ครับมันบ่ดีอีหลีบ่มีไผมาหาดอกว่ากันนี่ฮะแม่นบ่ครับ
ครับๆ ครับ แม่น อ้าว ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
ครับ
เพราะว่านิพนธ์นี่เป็นคนตรงนะครับ คนที่มีความเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่น การันตีได้นะครับ
โอ้ยบ่แม่นเรื่องของเจ้าของก็เฮ็ดจกเงินในถุงส่งเจ้าของเฮ็ดพู้นแหล้ว
แต่ว่า ครับ แต่ว่าในการเว้าจาต่างต่างนั้น บางทีมันก็เว้าด้วยความตรงไปตรงมานะครับ ก็อย่าไปถือสากันนะครับ เพราะว่าเอาจิตใจวัดกันเลยนะครับ
เรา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 
ในการ
เราพูดบนเอาเอาเอาเหตุและผลมาคุยกันเลยอะนะอ่าแต่ว่า
ครับ ๆ
อันนี้คือถ้าเราสิไปว่าเว้าเล่นเว้าหัวเอ้อเยาะแยะบ่เป็นครับเพราะว่าชีวิตมันมัน มันซึมมาเป็นจั่งซั้นน่ะนะ
อืม แม่น ๆ
เออเว้าหวานเว้าอันนี้ก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะเราก็เว้าตรงตรงแล้วนี่ล่ะเว้าตรงตรงเราก็รู้อยู่ว่าอ่าเว้ากับผู้นี้ก็ควรที่ที่ที่จะวางตัวจั่งใด
อืม อืม ครับ
ยามเล่นก็เล่นอยู่นี่กับทางโลดนี่ล่ะเว้าเล่นเว้าหัวกันจั่งซี้ครับสายัณห์ก็อามากอะ
ครับ ครับครับครับ แม่นๆ แม่นๆครับ
เอาหยอกกันไปเว้าเล่นเว้าหัวจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็เป็นสีสัน
ครับ
ส่วนหลายพู้นตำรวจเพิ่นเพิ่นแฮ่งเว้าให้ยิ้มดีพู้น
<chuckles>
อ่าเวลาเครียดเครียดแหน่ก็ตำรวจเว้าก็สร้างสีสันไป
อืม
จักมื้อจักมื้อเพิ่นเอาอิเล็กโทนมาเล่นพู้นซะ
ปูน เออ เนาะเอา
มาเล่นสร้างสีสันร้องเพลงม่วนเดะหั้น
ช่างโลดเอาอิเล็กโทนมาเป่า เอาอิเล็กโทนมาดีด
อาลำลำพร้อมบัดนี้ลำก็เป็นเดะหั้นทางโลดน่ะ
แล้วมาร้องเพลง บ่
บ่แม่นเฮ็ดเป็นแต่เรือนเดะ
โอ้ รำก็เป็นเนาะ
ลำก็เป็นเดะหั้นดีดพิณก็เก่งเดะหั้น
โอ้
คีย์บอร์ดก็เล่นเป็นเดะคีย์บอร์ดอะ
บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ มาแม่มาเฮ็ดให้มันสิแห้งก่อนได้ปูนนี่ <chuckles>
โอ
จาน้เคี้ยวเลยวะ
น้ำลายยืดแล้วลูก
ฮะ โอ้ รอตัดก่อนบ่ครับ โอ
อ๋อ้
ครับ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  เอานะครับก็ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอนะครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้
ไปไปหาแม่เร็วพ่อเสร็จ ทางนี้ปูนมาแจก
นะครับ เพราะว่า พี่น้องก็คือสิเห็นในคลิปหลายคลิปแล้วล่ะครับ ในการต่อเติมในการเฮ็ดห้องครัวของมาริโฮลำตะกานะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับก็ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดติดตามช่องชยันต์บ้านม่วงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับ